สวัสดีครับพบกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะครับ วันนี้เรามาหาเดินงานหน้างานมันจะเป็น ตลาดนะครับ หน้างานจะเป็นตลาดมาหาซื้อของกินกับน้องฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
น้องฟ้าใสได้อะไรกิน
ชาชีค่ะ
แล้วก็
แล้วก็บะหมี่
เดี๋ยวเราไปหาที่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะกินอะไร ว่าท่านได้หิวไหม กำลังอิ่มอยู่ สแกนยัง โอเคไป คำมั่นสัญญาก่อนมาขอแต่ง พี่ลืมหรือแกล้งกันแน่พี่จ้า อ๋อพี่เข้าใจละไม่ต้องพูดแล้วนะเข้าใจละ
เข้าใจว่าอย่าง
เข้าใจที่หนูอธิบายเมื่อกี้ ไม่ต้องดูแล้วนะ ไม่ได้ มาฝาก เจ้าของสื่อของเจ้าสื่อลาย เสื้อผ้า
นี่เป็นเสื้อยืดตัวเดียวพ่อ
แม่ แม่หนูมีเรื่องจะซอเจ้า
ก็ซื้อแล้วเสียพ่อ
เออ
ไม่ซื้อ
หนูจุงสิง จูงแขนมา
ซื้อน้ำแข็งมันกระติก แต่งหน้าแต่งตา มันหลายครั้งแล้วสถานมันไม่ใช่แล้ว
จ้ารู้อยู่ แม่เขาจำได้
ในโทรทัศน์อยู่ รู้ป่ะคะ มากับพวกเรา จับได้เพราะว่าติดตาม ขอบคุณค่ะ
ดูนะคะแฟน FC แฟนคลับแม่เขาจำฟ้าใสได้
โอเคค่ะ
จ้าท่านได้หอดเวลาซื้อน้ำแข็ง ไม่เอาไม่กิน เดินให้ทั่วงานก่อน ยัง อุ้ยทำไมชอบกินแต่อะไรที่มันอ้วนๆอ่ะ
พวกคนกินข้าวโพดก็ได้ปะ
ข้าวโพดเหรอ
ทำเองก็ได้ปะ
ให้แม่ไอ้หลานนะแกให้ อันนี้ก็อยากกิน มันฝรั่งเขย่า
เอาแม่ทอดปะ
บอ กิน
แม่มันคืออย่าง
พิซซ่า
โมแม่พิซซ่า
ลูก
พิซซ่าด้วยเนี่ย
พิซซ่าเล็กแมน
พิซซ่าจิ๋ว บะบิน
บ้าบินอย่างอันนี้เขาเรียกอะไรแม่ พิซซ่าเล็ก
พิซซ่าจิ๋ว เอาเท่าไหร่คะ เอาย่างละอัน รถรถ อันนี้บ่คือกันคน เดี๋ยวกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าบาท
50 บาท
หารถ
เอารถยะล้านค่ะ
ที่ไปซื้อหมูปิ้งข้างหน้าวัด พายังไปเรื่อยๆค่ะ
จ้า
อยากกินหมู
จะขอซื้อน้ำแข็งมาจาก10 บาทนะ
จ้าสิซื้อมาให้ครับแม่
ว่าแม่ว่าจะขอซื้อแล้วก็ซื้อไป
เดี๋ยวลูกจะซื้อมาให้ใจเย็นๆนะแม่นะ
กลางเต็นท์ไม่ได้แล้วยัง
หนูเดินรอเผื่อเวลากางเต็นท์เสร็จนี่แหละ ไม่อยากไปรอไง
นี่นะคะ
จะซื้อหมูปิ้งปุ๊บแล้วก็มาซื้อน้ำลำไยแทนไว้ก่อน เขาย่างทั่วแล้วเขาก็สิมาเบิ่งว่าเขาสิซื้อหยังแหน่
ไม่ได้ออกขอโทษนะคะสิวัน
รายการนี้หรือเปล่าไมค์ทองคำอ่ะ ไมค์ทองคำสามวัยไง ต้องถามเขาว่าเขาจำผิดหรือเปล่าหรือต้องถามเขาว่ารายการอะไรคะถ้าสมมติว่ารายการไมค์ทองคำไงคะอ่ะก็โอเคใช่ เห็นบ่
สุภา
บ่ได้ บอกกับแม่ว่าบ่ซื้อคือบ่ซื้อ
เอาเดียวก็ได้
โตเดียวก็บ่ได้ อันนี้ที่ซื้อเชียว
ลูกยายปานที่เจ้า
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่ายายปานเลยเหรอ โอ้ย เจ็บไหม
กล้วยทับอร่อยอร่อย
ใครยังไงจริง ขายขายขาย ขายขาย
หมูปิ้งอยู่ไหนอะฟ้า
มันบ่มีเสีย
อันนั้นอะไรไก่ทอดเหรอ
เออ
อันนั้นอะไรอะ กล้วยทอดเหรอ
ขนมมันนั่น
นี่ไปซื้อนี่ก็ได้ฮอทดอก
พี่อามรู้ไหมทำไมหนูได้ใส่วงเดียว
เพราะว่า
หนูเอาไปจ
ใครนะ
ำหนูเอาไปจำ
เหรอ เอาอันนี้30 บาทครับ ร้านอาหารมีแต่ร้านน่ากินนะครับพี่น้อง
นุ้ยหนูก็บอกแค่
ก็ใช่ไง หนูดอนก็ เลยว่าเป็นธรรมชาติพี่น้องเบิ่งรูปข้างหลัง ไหนใครเห็นฟ้าใสใครเห็นอาร์ม
แม่ค่ะถามว่าหนูเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่ะว่าหนูคนไหน
ก็แมน
<laughs>
<laughs>
เออใช่
นี่หนูมันดอน
ไม่รู้มันข่าวโพด
พี่หาม ไหนไหนอันนี้คนนี้ค่ะไหนคะ
<laughs>
หนูบอกว่า
ไหน อ๋อใช่เสื้อดำ <laughs> เสื้อดำใช่
ใช่
ซื้อผมจะมาซื้ออยู่แล้ว เลยค่ะแล้วบอกว่าคันบ่มีรูปอยู่บ่มี ทันน้องฟ้าเดี๋ยวพี่โอนให้โอนให้พี่ก่อน30 บาท ฟ้าโอนให้พี่ก่อน30 บาทได้ไอโอนให้ เดี๋ยวคลิปอีก1 นาทีเดี๋ยวพี่โอนให้เลย
โอนมา300
บอ
ใช่ไหมพี่อาม
3 ทุ่มแมน ขอบคุณครับ พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย